นี่นะครับผมก็จะเป็นท่าทางสวัสดีนะครับผมที่ จี เอ็ม แจกยกเซิร์ฟนะครับมาแล้วนะครับก็จะรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเรากดรับเพชร หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรกันเลยนะครับกดรับไปเลยนะครับผมพึบ เรียบร้อยนี่เลยนะครับได้รับฟรีๆแล้วนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรฟรีๆนะครับสุดยอดไปเลยนะครับผม เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี บริการขาย ไอ ดี ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับฝาก ไอ ดี เกมรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนรับทุกแบบราคาสวยพร้อมจบรับเป็นกลาง ไอ ดี เกมรับแก้ยืนยันตัวตน Facebook เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม สองหมื่น กว่าคนเพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องกราบส
Chegou a hora, solta o som.
วัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกียนทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นซัมบับเว กันด้วยนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
นะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้ว เช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora,
Beat Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire
Chegou a hora, solta o som.
Thailand นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็เซิร์ฟปิดแล้วบางคนก็ยังเล่นได้อยู่นะครับวันนี้พี่จะมาอัปเดตในส่วน กิจกรรมนับที่รับของฟรีกันยกเซิร์ฟแล้วก็ในส่วนกิจกรรมลึกๆรายละเอียดทุกเม็ดนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตก่อนเซิร์ฟเปิดนั่นเองนะครับก่อนเปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับหลายคนยังไม่รู้ว่าในเซิร์ฟใหม่เนี่ยว่ามีอะไรกันบ้างว่ารับอะไรฟรีบ้างนั่นเองนะครับคลิปนี้พี่จะมาสอนอธิบายละเอียดเลยว่ามีอะไรรับฟรีบ้างว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับโอ้โหพี่บอกเลยว่าทุกอย่างที่อัปเดตเนี่ยคือแบบโคตรสุดนะพี่บอกเลยว่าโคตรสุดนะใครที่ดูคลิปนี้ไม่จบก็คือไม่เข้าใจเลยนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบกันเลยนะครับผมนะว่าแต่รับของฟรีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง
Chegou a hora,
นั่นเองนะครับก็
solta o som.
ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์กันก่อนเลยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมใครที่อยากได้เพจฟรีๆเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง BreeS Channel กดกระดิ่งช่อง BreeS Channel นะครับแล้วก็ แชร์คลิปนี้นะครับขึ้นหน้า Facebook ตัวเองแล้วก็เปิดรูปโลกสาธารณะนั่นเองนะครับให้เห็นทุกคนนั่นเองนะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับแชร์เท่าไหร่ก็ได้นะครับขึ้นหน้าเฟซตัวเองหรือจะแชร์ลงกลุ่มเฟซลงกลุ่มไลน์ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกฟรีๆเร็วๆ นี้นะครับผมนะแจก
Chegou a hora,
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
solta o som.
แจกหนักแจกเต็มแน่นะครับผมมาโอเคก่อนจะไปดูกันมาเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับก็ patch ใหม่เนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนหน้าแบนเนอร์ก่อนนี่หน้าแบนเนอร์นะครับที่ทางเพจ Garena Free Fire ได้โพสต์ไว้นะครับวันที่ สิบสี่ เมษายนวันนี้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวละครใหม่โอ้โหอย่างเท่นะครับผมจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวจะพี่จะพาไปดูนะครับผมไอ้ยะนะครับผมมาโอเคนี่ก็คือแบนเนอร์นะครับในส่วนหน้าเพจเนาะมาเรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับอ่ะในส่วนแรกเป็นการปรับแต่งระเบิดควันนะครับแล้วก็ระเบิดแสงนั่นเองนะครับระเบิดควันเนี่ยจะเพิ่มระยะเวลายาวนานขึ้นนะครับบวกระยะเวลาบวก ระยะการโยนนะครับแล้วก็บวกความเร็วของควันนั่นเองนะครับแล้วก็ระเบิดแสงเนี่ยใช้งานง่ายขึ้นนะครับระยะเวลาแฟลชนั่นเองนะครับผมอ่าสองอย่างนี้มีอัปเดตใน patch ใหม่แน่นอนนะครับผมเนาะในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนชิ้นส่วนต่างๆนะครับโอ้โหเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็นการ์ดสีทองนะครับเออการ์ดตัวละครหินอีโวอ่าชิ้นส่วนแต่ อ่าละตัวละครนะครับผมจะถูกแทนที่ด้วยชิ้นส่วนความทรงจำแบบรวมนะครับใช้ได้ทุกตัวละคร ก็หมายความว่าจะรวมเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นการ์ดทองแบบนี้เลยโอ้โหอย่างเท่นะครับอย่างเท่พี่บอกเลยนะครับผมอ่าเขาบอกว่ามีผลหลังอัพ อัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับอ่ามีอยู่ใน patch ใหม่แน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นการอัปเดตทักษะตัวละครนะครับหลักๆก็จะมีในส่วนหัวคงนะครับราฟาเอลนะครับฮายาโตะนะครับมิชา เอ หนึ่งสองสี่ นะครับแล้วก็โอลิเวียนะครับแม็กซิมเคลี่นั่นเองนะครับส่วนที่ drop ลงสี่เท่าห้าเท่าเนี่ยไอ้สี่เท่านะก็คือโคโน่นั่นเองโอ้โหอวสานโคโน่เลยพี่บอกเลยนะครับผมอวสานโคโน่นะครับผมในส่วนตัวละครที่พี่พูดไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็อันนี้ที่มีสีนะครับผมอ่าที่มีรูปอ่าเป็นหน้าตัวละครเต็มๆเนี่ยก็คือเขาจะอัปเกรดขึ้นนะครับส่วนโคโน่ก็คือ drop ลงหรือ nerf ลงนั่นเองนะครับโอ้โหใครที่เล่นโคโน่สายโกงๆเนี่ยอืมเสียใจด้วยนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ nerf ลงเป็นที่เรียบร้อยใน patch หน้านั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนต่อไปกันบ้าง ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนอ่าเวลาเราเลือกตัวละครนะครับเราเลือกตัวละครในส่วน patch ใหม่นะครับผมอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยแหละแบบนี้เลยนะครับพี่ก็นำข้อมูลเนี่ยมาจากเซิร์ฟ Advance นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟทดลองทดสอบของ Free Fire นะครับผมเนาะอ่าก่อนจะเข้าเซิร์ฟปกตินั่นเองก่อนจะอัปเดตนะครับก็จะมีในส่วนตัวละครที่เข้ามาใหม่ด้วยนี่เป็นตัวละครเซนนั่นเองนะครับเอออย่างเท่ คร่าวๆว่า จี เอ็ม จะแจกฟรีนะครับตัวนี้นะครับอ่าไม่รู้ว่าจะ patch หน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าน่าจะแจกฟรีแหละนะครับก็รอติดตามชมกันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่ของฟรีนะย้ำว่าอันนี้ฟรีเลยนะครับที่เรากดจองตั๋วไปนะครับผมเนาะก็จะมีในตัวส่วนตั๋วคูปองเลเมทปืนแล้วก็ตั๋ว Diamond Royale นะครับส่วนที่ได้ฟรีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนชุดนักมวยหญิงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกระเป๋านะครับกระเป๋านวมนะครับแล้วก็มีร่มนะครับมีกล่องศพมีอันนี้ในกล่องศพหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีสกายวิงนะครับเหมือนอ่าเวลาเราโดดร่มไม่ต้องใช้ร่มนะครับอ่าสกายวิงตัวนี้ก็จะแจกฟรีเหมือนกันแล้วก็จะมี airboard ในตรงนี้นะครับ airboard เข็มขัดนักมวยนั่นเองวันที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะที่จะเข้ามาในส่วนตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มในส่วนตู้สุ่มของ Free Fire นั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดมาใหม่เลยอันนี้มีชุดผู้หญิงมีชุดผู้ชายด้วยนะครับผมอ่าชุดผู้ชายเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับผมเป็นรูปเหมือนชุดนอนนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับคร่าวๆเนาะแล้วก็ในส่วนชุดนักมวยฟรีเนี่ยอันนี้พี่นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกนะครับผมอ่าก็คือน่าจะให้แชร์อะไรสักอย่างนะเห็นไหมสตาร์ท แปดพัน แชร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน แชร์นะครับ สองหมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน นะครับก็จะรับอ่า หมวกนะครับรองเท้ากางเกงนะครับเสื้อนะครับนี่โคตรเท่พี่บอกเลยเป็นชุดนักมวยโหอย่างเท่อะเออเฮ้ยอย่างเอาอะบอกเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนเป็นเหมือนกล่องให้เก็บโทเค็นเหมือนกล่องนี่แหละในส่วนกิจกรรมมา เคลไนท์นะครับเคลไนท์เป็นชุดนักมวยมีชายมีทั้งชายและหญิงนั่นเองนะครับสุดจัดประหลัดบอกอันนี้น่าจะไม่ฟรีนะแต่พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าทั้งสองชุดนี้จะฟรีหรือเปล่านะครับแต่ชุดผู้หญิงเนี่ยฟรีพี่บอกเลยว่าฟรีนะเห็น จี เอ็ม พูดอยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีท่าทางใหม่ด้วยนะครับท่าทางสวัสดีแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นไง ท่าทางสวัสดีนะครับอันนี้ก็นำวิดีโอมาจาก ช่องนะครับ YouTube นะครับ จี เอ็ม กัตโตะนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตกันด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนท่าทางสวัสดีนะครับผม จี เอ็ม ก็ได้มาเปิดให้ดูนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะก็จะประมาณนี้แหละนะครับถ้าสวัสดีตัวอย่างคร่าวๆนะครับก็จะรับได้ในวันที่ที่เท่าไหร่ครับผมที่สิบเจ็ดครับผมอ่านะครับผมวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวพี่พามาดูกดรับตรงไหนนะครับตรงนี้นะครับก็คือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยตัวนี้รูปยังไม่ขึ้นครับเจมบอกว่าถ้าแผ่นหน้ามาเนี่ยนะครับถ้าเปิดแผ่นหน้าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเล่นได้แล้วเนี่ยก็จะขึ้นรูปท่าทางสวัสดีตรงนี้ให้นะครับผมแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ยเห็นไหมเขาระบุชัดเจนเลยวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนเวลาเที่ยงคืนกดรับได้เลยยกเซิร์ฟนะครับใครที่ไม่เข้ามาในวันที่สิบเจ็ดคือพลาดท่าทางนี้นะครับบอกเลยนะครับแล้วก็ในส่วนการเก็บโทเค็นเนี่ยมีโทเค็น skin ปืน ถาวรยกเซิร์ฟนะครับผมวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเก็บได้โคตรเยอะเลยพี่บอกเลยวันที่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยก็คือแลกได้วันที่สิบเจ็ดนะครับแลกได้วันที่สิบเจ็ดเลยนะครับในส่วนการเก็บโทเค็นก็ง่ายๆ login นะครับ login แล้วก็ลงเล่นให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเท่านั้นง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับกิจกรรมสายฟรีนะ ครับผมแล้วก็
Chegou a hora,
อีกอันนึงที่พลาดไม่ได้วันที่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันที่พลาดไม่ได้นี่
solta o som.
ตามเพื่อนกลับมาครับผมห้ามพลาดลุ้นรับเพชร สามหมื่น เพชรเลยนะครับใครที่ ทำตามที่พี่บอกตั้งแต่อะไรไหนวะอาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อนมั้งที่พี่บอกว่าให้สมัคร ไอ ดี ไก่ไว้ได้เลยแล้วก็ไม่ต้องเข้านะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ทันทันนะ ตอนนี้ทันไหมวะไม่น่าทันแล้วแหละ นะครับวันนี้ไม่น่าทันแล้วที่พี่บอกสอนตั้งแต่นานอ่ะคือสมัคร ไอ ดี ไก่ไว้เยอะนะครับเพื่อจะเชิญรหัสตัวนี้ นะเชิญเพื่อนกลับมาเนี่ยจะได้แบบว่าได้เพชรเยอะๆนั่นเองนะครับได้หลายกล่องนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับพี่ก็มีเว็บมาแนะนำนะครับเป็นเว็บเติมฟรี ดอท คอม เลยนะครับใครที่ตามหาอยากสุ่มเพชร Free Fire ออกง่ายๆออกไวๆออกด่วนๆราคาแบบสุดๆครับรางวัลใหญ่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยสำหรับเว็บนี้นะครับเข้ามาก็อย่าลืมฝากเครดิตกันด้วยนะครับถ้าไม่ฝากก็เล่นไม่ได้นะครับผมเฮ้ย เอาเว้ย โอ้โหเกือบเกลือถ้าถ้ายี่สิบเพชรนี่คือเกลือนะครับผมก็คือเราจะเสียห้าเครดิตนะครับอ่าเกมนี้ก็คือเราไม่ได้สะสมเพชรนะเราสะสมเป็นเครดิตนั่นเองนะครับ เรียบร้อยไม่น่าพูดเลย เกลือจัด เกลือจัด มารางวัลใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ห้าร้อยสิบเจ็ดเพชรก็ได้มาห้าร้อยสิบเจ็ดเพชรก็ได้มาเอาหมดอะจังหวะนี้มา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 ต้องมาละพี่ว่าต้องมาละ พี่ว่าต้องมาละพี่ว่าต้องมาแล้วจังหวะนี้จังจังหวะนี้ เฮ้ย เป็นไงเรียบร้อยเฮ้ยเอาว่ามาเฉย มาเฉยสามหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบเพชรดู กำไรเครดิตประมาณประมาณพันกว่าเออจากนั้นกดมาที่ฝากถอนแล้วก็ถอนเป็นเงิน wallet นะครับนี่ก็เลือกถอนเป็น หนึ่งพัน เลยก็ได้นะครับพี่แนะนำเอาแต่กำไรออกเอาทุนไว้เล่นครั้งต่อไปนะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์ wallet นะครับก็เครดิตหนึ่งเครดิตเท่ากับหนึ่งบาทนะครับก็จะเข้าไปใน True Wallet เราเลยนะครับเราก็ นำ True Wallet มาซื้อเพชรได้
Chegou a hora,
เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ลืมบอกเลยนะครับใครที่อยากรับเพชรแบบพี่นะครับผมนี่
solta o som.
หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรฟรีๆใครอยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับไปสมัคร creator Free Fire นะครับผมอ่าฮะใครทำ YouTube หรือแฟน เพจ Facebook ก็ได้นะครับผมนะอ่า ห้าพัน sub ขึ้นไปนะครับสำหรับ YouTube อ่าส่วน Facebook นี่ไม่แน่ใจนะครับผม YouTube ห้าพัน sub ขึ้นไปก็ไปสมัครอ่า Free Fire Creator ได้เลยนะครับผมก็จะมีโอกาสได้รับเพชรฟรีๆแบบพี่ได้เลยนะครับมาเรากดรับเพชร หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรกันเลยนะครับกดรับไปเลยนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนี่เลยนะครับได้รับฟรีๆแล้วนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรฟรีๆนะครับสุดยอดไปเลยนะครับผมใครอยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมทำตามที่พี่บอกเลยนะครับผมนะเพชรก็เข้าแล้วนี่เป็นไงโอ้โหเกือบ สองหมื่น โอ้โหอย่างเยอะนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมใครอยากได้เพชรฟรีหรือว่า อยากสุ่มเพชรออก
Chegou a hora,
ง่ายลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่
solta o som.
สนใจนะครับสำหรับ ไอ ดี ต่างๆนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันเลยนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมานี้แหละนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ รอ แพทใหม่มาเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ